สรีระหลวงพ่อสนองครับ อยู่ที่โรงทอง ที่เก็บสรีระหลวงพ่อสามารถครับ เข้าไปดูครับ อยู่ที่โรงทองครับ เสาครับใหญ่ครับกลม เป็นเรือครับ ปลาสวายปลานิลครับ ตัวใหญ่ครับ
ยากไหมหายากไหม
สรีระหลวงพ่อสนองครับ อยู่บนนู้น สรีระหลวงพ่อสามารถครับ อยู่ที่นี่ เรือครับ ตกแต่งได้สวยครับ นี่ก็เรือครับ ตกแต่งได้สวยมากเลย ดูหางเรือดิครับ หางเสือ พระอุโบสถแก้วครับ เข้าไปชมกันครับ ภายในพระอุโบสถแก้วครับ หลวงพ่อโต พระบรมสารีริกธาตุ พระธาตุพระอาจารย์เกจิดังๆครับ ทั่วเมืองไทย อยู่ที่นี่ครับ หลวงปู่มั่น สมเด็จพระญาณสังวร หลวงปู่สังวาล หลวงพ่อสนองครับ ประตูครับ ข้างบนเป็นแบงค์พัน ด้านล่างเป็นแบงค์ดอลลาร์ครับ โรงครัวของวัดครับสำหรับผู้ปฏิบัติธรรม โรงทานหลวงปู่สังวานครับ มีน้ำกระเจี๊ยบโอเลี้ยงชาดำเย็นน้ำดื่มครับ บริเวณนี้ครับเป็นร้านค้าชุมชนครับ มีของขาย
แปลว่าอะไร
ต้นไทร ต้นไทรครับไปนู่นเลย ศาลาคชสารครับ